นี้เราต้องการดอก ต้องการดอก อันนี้เราไม่เอา ไม่มีประโยชน์นี่ไม่มีประโยชน์ แล้วอันนี้เราจะเอาอันนี้หรือจะเอาอันนี้ดีอ่ะ ป้าให้ทาย ควรจะเอาอันไหน นี่ป้าตัดเอาอันนี้ นี่เอาออก นี่เอาออก เขาต้องคอยซอยไปอ่ะอันนี้มันก็ขึ้นอีกแล้วป่ะเหมือนเดิมอันนี้เราไม่เอา พอเรารู้แล้วเนี่ยมันเลี้ยงอันนี้อ้วนเห็นไหมเนี่ย อันนี้เราไม่เอาเพราะอันนี้มันมีนี่ไปนี่ นี่เราเก็บ นี่เราเก็บพอมีนี้นี่ อันนี้เราไม่เอา อันนี้ เราจะเอานี้เป็นยอด สอยอันนี้เลี้ยงนี้เป็นยอดไปก่อนใช่
อ๋อแค่คลิปเฉยๆ
ถ้าถามว่า เราไม่เอายอด อันนี้เราไม่เอา เราจะเลี้ยงคู่นี้ อันนี้เราจะไม่เอา พออันนี้มันก็ได้ดอกได้ลูกเหมือนกัน อันนี้เอาให้โป่งไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปพอเขารัดขึ้นมาอีกยอดสองยอดอันนี้เราจะใส่ทิ้งนี่ใส่ทิ้งเราจะเลี้ยงอันนี้
อันนี้คือสายน้ำผึ้งนะครับเพื่อนสมาชิก
อันนี้ เราไม่เอาเพราะมีอันนี้เดี๋ยวมันจะหนาไป เราไม่ต้องมาแต่งถึงขั้นนี้แล้วปล่อยไว้ขนาดนี้แล้วการเลี้ยงอาหารน่ะมันจะต้องเป็นที่ใบที่กิ่งเนี่ยช่วยเลี้ยงอาหาร ถ้าแค่นี้มันจะไม่พอเลี้ยงลำต้น เราต้องเลี้ยงอันนี้ไว้ก่อน อันนี้เราก็ซอยออกได้หมด อันนี้ก็เลี้ยงไว้ชั่วคราวก่อนเพื่อให้กิ่งนี้มันอ้วนแล้วเดี๋ยวเราซอยเก็บที่หลัง เนี่ย ต้องการให้มันโต เราจะเลี้ยงเขา เลี้ยงตัวนี้ไว้เลี้ยงตัวนี้ตัวนี้เราก็เลี้ยงไว้ ก็ปกประมาณนี้ เพราะอันนี้มันเข้าปีที่สองแล้ว อย่างนี้เราไม่เอายังไงมันก็ตายทิ้ง แต่ถ้าเราแต่งซะมันจะได้เอากำลังไปเลี้ยง กิ่งมันอ้วนใหญ่ๆ อันนี้เราจะเลี้ยงตัวนี้ อันนี้ ดูอันนี้มันก็ถี่แล้วฝั่งนี้เขามีอันนี้เราก็เอานี้ออก เราไม่เอาไว้ถี่เกินไป อันนี้เราเลี้ยงไว้ก่อน โอกาสหน้าเราค่อยชำแหละเขา พอเป็นไม้ ปีที่สอง อันนี้มันเป็นกิ่งมันแยกออกมาจากกิ่งตัวแม่ นี่คือแม่มันแล้วก็อันนี้เป็นตัวหลักที่เราต้องให้ไว้ดอก ถ้าตัวนี้ถ้าเขาสมบูรณ์ดีถ้าเขาคิดว่าเขาไม่ทิ้งแล้วเขาจะยืดออกมาหาอากาศได้ดีอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ไว้ได้มันก็ได้ดอกนี่ก็ได้ดอกอนาคต แต่ถ้าเรามองมากเกินไปเราสอยทิ้งที่หลังได้ ตอนนี้เราสอยทิ้งพอประมาณ ช่วงนี้ว่างอันนี้เราเลี้ยงไว้ก่อน ถ้าเดี๋ยวเขาเริ่มหันมาแล้วมันก็จะมาเป็นทรงพุ่มหมดเราก็สอยทิ้งที่หลัง นี่อันนี้เราไม่เอา เราจะเอาอันนี้ เพราะมันแน่นเนี่ยมันแน่น ซอยตัวเล็กๆออก นี่เราไว้ก่อน นะเอาตัวหลัก พอกิ่งตกดอกอ่ะมันเป็นตัวหลักอยู่แล้ว เนี่ยคือตัวหลัก เราก็เอาตัวเล็กๆซอยออกไป เราไม่แต่งให้เขาโล่งให้เขาบางเกินไปกำลังมันก็จะตกอย่างเงี้ยเราว่ามันเกะกะเราเอา เราต้องการให้มันโปร่งนิดนึง จะไม่ได้ให้มันโล่งมากให้มันเลี้ยงอาหารไว้ก่อนเดี๋ยวเรามีโอกาสชำแหละอีกทีหนึ่ง แค่นี้โอเคแล้วรอบต่อไปแล้วค่อยแต่งข้างบนเพิ่มอีก อันนี้ยังไม่เอายอดใช่ไหม
เอาเลยไหมครับ
ยอดเสียบอะถ้าพี่เอาก็จะได้แต่งทิ้งไป
ยัง
เนี่ยอันนี้เราก็มารัดมาซ้อนเนี่ยมันก็แน่นเปล่าๆแล้วถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆอ่ะมันไปใหญ่จน ปีที่3ปีที่4ปีที่5แล้วเวลาตกดอกตัวนี้มันก็ยังเลี้ยงอยู่ตัวนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่ มันจะการเป็นเกะกะเราตอนที่เราปีน ต้นเราก็ต้องเอานี้ออกแล้วเราเลี้ยงอันนี้
เดี๋ยวแต่งรอบนี้แหละได้ยอดมา รับรอง <laughs> เริ่มเอาไปเสียบ <laughs> เริ่มเอาไปเสียบแล้วนะครับ อันนี้ที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นพันธุ์ทุเรียนสายน้ำผึ้งครับสายน้ำผึ้งนะก็ปลูกเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็แต่งก่อนนะครับ ป้าตุ้ยก็จะแต่งให้ดูนะครับว่า แบบไหนนะลองฟังดูนะครับ
แต่งพอประมาณเนี่ยตามที่ทำให้เป็นตัวอย่างนี่แหละเราไม่ได้แต่งแบบโล่งสบางแล้วมันจะไม่มีตัวช่วยปรุงอาหาร
เอาใบเข้าไปลงครัว
เพราะเราเอาไว้เลี้ยงต้นเลี้ยงกิ่งนี้ก่อน
เดี๋ยวตอนอีกสักพักหนึ่งก็แต่งเพิ่ม
อันนี้ก็คอยพอเขาจะหันแล้วเดี๋ยวค่อยแต่งใหม่เพราะข้างบนไม่หันใช่ข้างล่างเริ่มหันแล้ว
รอหมุนรอหมุน ครับ
ประมาณ
ได้แล้วครับเรียบร้อยก็แบบนี้ครับ
อันนี้เราจะเลี้ยงข้างบนเพราะอันนี้เราไม่เลี้ยงอยู่แล้วมันอยู่ติดดิน ให้เราเลี้ยงไว้เวลามันออกลูกอ่ะลูกมันก็กองอยู่กับพื้นมันก็ไม่มีประโยชน์
เป็นโรคง่ายด้วย นี่เลยครับ
อันนี้เราก็เริ่ม
เด็ดทิ้ง
แล้วก็จะหัน อันนี้มันยังไม่กลมต้องพุ่งใหญ่หรอก
ครับผม ก็ประมาณนี้
ใช่มันก็จะประมาณนี้
อันนี้แต่งเรียบร้อยก็ตรงนี้เป็นสายน้ำผึ้งนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอสั้นๆตรงนี้แหละนะก็กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ตอนนี้เรามาอยู่ที่แปลง ใช้คำว่าสวนทุเรียนเน้นใบ สวนทุเรียนเน้นใบไม่เน้นลูกนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มีอยู่ประมาณสัก200กว่าสายพันธุ์ครับ ประมาณ200กว่าสายพันธุ์ก็เป็นแปลงที่ใช้ในการที่เราจะนำ ยอดพันธุ์เนี่ยนะครับมาเสียบจำหน่ายในอนาคตเพิ่มเติมเพราะตอนนี้ก็จะมีพันธุ์หายากเยอะมาก ครับหายากเยอะมากนะครับ แล้วก็ผลผลิตที่ได้ในอนาคตถ้ามีผลผลิตด้วยนะครับก็คงเน้นการผลผลิตด้วยในอนาคตนะครับก็ ติดตามดูกันนะครับเผื่อจะได้กินทุเรียนที่ หากินยากๆแปลกๆจากทั่ว ประเทศไทย แล้วก็ จากเพื่อนบ้านต่างประเทศกันบ้างนะครับแล้วก็ ช่วงนี้เรามีการสร้างสวนทุเรียนเพิ่มเติมอีกนะครับก็เดี๋ยวในการสร้าง ตลาดเพื่อรองรับใน สวนทุเรียนแปลงนี้นะครับในอนาคตด้วยนะครับใครที่สนใจ ก็ต้องรอติดตามนะครับแปลงนี้นะสัก 2-3 ปี3 ปี 4 ปีนะครับ ก็แปลงที่นู่นก็น่าจะโตพอดีนะครับแปลงที่กำลังสร้างอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอตรงนี้ครับก็ป้าตุ้ย แต่งอยู่ตอนนี้เราเอาทีมงานมาแต่งโคนนะครับแต่งโคน พ่นยาหญ้าแต่งโคนนะครับก็ให้มันโปร่งให้มันโล่งให้มันโตให้มันไวนะครับทุเรียนปลูกเน้นโคนเตียนครับโตไวแน่นอนสวัสดีครับกับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ